เอาละ
เรลูเย่ มีแววจะบานหรือยัง
ยังละมั้ง ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะ สักวันหนึ่งเธอจะต้องทำให้ทุกคนยิ้มนะ <laughs> เอ้ากินซะ <laughs>
เคนโกะ เคนโกะ
โอ้ อะไรเหรออยู่นะ อยู่นะ ไม่ใช่นี่เธอคือยูซาเร่
เคนโกะ เธอน่ะ คือแสงสว่าง
ที่นี่คือ
เคนโกะ
อยู่นะ ทำไม
ตื่นได้แล้วนายขี้เศร้าทำงานได้แล้ว
ทำงานเหรอ
เออ
สัตว์ประหลาด
งั้นผมไปก่อนนะครับ
สัตว์ประหลาดเหรอ
ไม่ใช่เราพบซากสิ่งก่อสร้างของยุคโบราณน่ะ เอาไปได้แล้ว
สิ่งก่อสร้างเหรอ
อุลตร้าแมนทริกเกอร์
力を持った意味を求めて戦うための理由を探した。それぞれに夢見た未来は僕らを呼ぶ。根付く花のような覚悟を誓い合って。
ตอนที่ 4 เพื่อรอยยิ้ม
โอ้ เหมือนเปียบเลย เหมือนกับที่เห็นในฝันเลย
ไปเถอะ
โอ้ พบสิ่งก่อสร้างแบบนั้นในที่อื่นๆด้วยเหรอ
ใช่ ทั่วโลกเลยล่ะ ที่อื่นเราก็กำลังตรวจสอบอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยถ้าจะมาช่วยแค่อยู่นะก็พอแล้วพระเจ้าขี้เศร้ามาทำไม
เอ๊ะ
หัวหน้าบอกว่าควรสอนให้เขาทำหน้าที่ได้ทุกภารกิจนะสิ
โอ้โอ้ขอโทษนะครับ
โทษที
นี่อะไรกันน่ะ
โอ้โอไอ้นี่มัน
นี่นายนะ ทำตัว น่าสงสัยมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ขอดูบัตรหน่อยสิ
ไม่มีล็อกของแบบนั้นเพราะฉัน ใช้หน้าเป็นบัตรผ่าน
ฮะ
โอ้ อิกนิสเหรอ
แกมาทำอะไรอ่ะ
บอกแล้วไง ว่าฉันเป็นนักล่าสมบัติมือหนึ่งของอวกาศส่วนใหญ่ของเก่าๆมันจะมีของชั้นเลิศปนอยู่ด้วย ฉันเลยจะมาเอาเน่ะ
เมื่อวันก่อนเพิ่งใช้คำว่าฉันเลิศกับฉันแท้ๆนะ
เขืองเรื่องนั้นหรอกเหรอเนี่ย
ใช่แล้วอยู่ในต่างหากที่ฉันเลิศกว่า
อาคิโตะก็ด้วยเหรอ
ฉันยังไม่ได้ตัดใจจากคุณหนูหรอกนะเพราะฉะนั้น การไม่ฝืนดึงดันเป็นกฎสำคัญของการล่า งั้นไปละ
โอ้
จับให้ได้ เคนโกะก็ไปด้วย
โอ้รับทราบครับ
สุดท้าย ก็หนีไปได้เลย
อืม
นักล่าสมบัติมือหนึ่งของอวกาศ
อืมอิกนิสเหรอไม่เคยได้ยินเลยแฮะ
หมอนั่น ถ้าเจออีกแล้วก็
อืม
ขนย้ายวัตถุเข้ามาหมดแล้วค่ะ
เคยได้ยินบ้างหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวจะทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดครับ
นั่นน่ะสิเนาะ
ฝากด้วยนะเจ้าหน้าที่ฮิจิริ
รับทราบ
อิกนิสเหรอ
อาคิโตะ ฉันขอไปด้วยได้ไหม
ทำไม
คือ ก็ทริกเกอร์มีความเกี่ยวข้องกับยุคโบราณใช่ไหมล่ะ ฉันอยากรู้เรื่องทริกเกอร์มากกว่านี้
แผ่นหินนี่มูลนิธิชิซึมะ เป็นคนขุดค้นพบจากซากโบราณสถานที่พบเป็นแห่งแรกเมื่อ 21 ปีก่อน
โอ้รูปที่วาดไว้บนนี้
ห้ามแตะนะ สามมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดที่สู้กับนาย คาเมล่า ดากอน และฮิลดรัม เมื่อ 30 ล้านปีก่อนโลกนี้เคยมีอารยธรรมที่สูงส่งกว่าปัจจุบันซะอีกนะ แต่ว่าพระเจ้าพวกนั้น ยูซาเร่เป็นคนผนึกสามมนุษย์ยักษ์นั่นเอาไว้ พร้อมกับทริกเกอร์มนุษย์ยักษ์แห่งแสง
เมื่อ30 ล้านปีก่อน เขาก็สู้กับมนุษย์ยักษ์พวกนั้นเหรอ มนุษย์ยักษ์คามิล่าปรากฏตัวบนดาวอังคาร ช่วงนี้แหละ ที่เรารวมเป็นหนึ่งเดียวกับทริกเกอร์ หลังจากนั้นก็ได้ต่อสู้กับมนุษย์ยักษ์บนโลกดากอนและฮิลดรัม ในฐานะของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ ทริกเกอร์ก็เคยสู้กับ3คนนั้น บนโลกนี้เมื่อ30 ล้านปีก่อน แล้วมือที่โดนความมืดกลืนกิน มันหมายความว่ายังไงกันแน่นะ ที่เราเห็นในฝันตอนนั้น คือความทรงจำของทริกเกอร์เหรอ แต่ว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมในตัวเราถึง
เธอน่ะ คือแสงสว่าง
เราฝันเห็นยูซาเร่มาตลอด ตั้งแต่ก่อนจะได้แสงของทริกเกอร์มาอีก มันยังไงกันแน่นะ เอ๊ะ นายเอาไอ้นี่มาสร้างเป็นกัสสปาร์คเลนอย่างนั้นเหรอ กัสฟาลคอนกับยาเนสเดเซ อาคิโตะก็เป็นคนออกแบบใช่ไหมฮะ สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆนะ
หนวกหูน่ะ นายยังมัวแต่ปลื้มอยู่เลยทำงานได้แล้ว
อ๋อครับ
ทำเป็นคุยโตว่าจะทำให้ทุกคนบนโลกมีรอยยิ้ม เฮ้ยให้ตายทำไมนายถึงได้แสงไปเนอะ
ทำให้มีรอยยิ้มเหรอดีนี่
อิกนิส มานี่ได้ยังไง
ใช้ไม้กวาดเหินฟ้าที่ติดปีกของสัตว์ประหลาดสายลมเกลบัสเซอร์บินมานะสิ เพราะฉะนั้น <laughs> ฉันขอละนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวสิ หยุดนะ
อิกนิส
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 ไอ้เจ้าเนี่ยเหรอ
เจอกันอีกแล้วนะแม่สาวน้อย
อยู่ห่างๆอยู่นะเดี๋ยวนี้
นี่ มาฉันจัดการเองนี่ยาย
คุณแทนชิน
โอ้โห
อ๋อสัญลักษณ์เมื่อกี้คุ้นๆแฮะ อ๋อมันคืออะไรนะนึกไม่ออกแฮะ อย่าขยับนะ
เฮ้ย สัตว์ประหลาดเหรอ
เออ ที่อิซึตาซิตี้ แหล่งความร้อนจากใต้ดินกำลังใกล้เข้ามาน่ะ เจอสัญญาณปริศนาด้วย เหมือนมันจะตามสัญญาณนั่นมานะ
สัญญาณเหรอ
เออ
มาจากที่ไหน
ที่นี่แหละ ในยานเนอร์สเดเซนี่แหละ
เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันเห็นว่ามันแปลกตาดีนะงั้นวันนี้ฉันขอไอ้นี่ไปก่อนก็แล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอิกนิส
อันนั้นแหละที่หมอนั่นถือไปนั่นแหละตัวปล่อยสัญญาณ
เอ๊ะ
มาดากะกับฮิจิริตามอิกนิสไปชิซุมะไปช่วยคุ้มกันและอพยพชาวเมือง ส่วนนานาเสะให้กาฟาคอนออกตัว
รับทราบ เคนโกะอากิโตะเร็วเข้า ทุกคนรีบหนีเร็วค่ะทางนี้ค่ะ
จับแหล่งความร้อนได้แล้ว
ฟอลคอน ยิงสมอได้
โอเคเชื่อมือได้เลย
เอาละ ไหนขอดูของชั้นเลิศแบบชัดๆหน่อยสิ เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่มัน
โอ้
อะไรกันเนี่ยเกือบไป โกหกหรือเปล่าเนี่ย
เครื่องส่งสัญญาณ
เอาของที่ขโมยไปขว้างมาทางนี้
แล้วจะให้ฉันขว้างยังไงแล้ว
เอาเถอะหน้าเร็วเข้าแล้ว
อิกนิสพยายามเข้าสบายหน่อยสบาย
สบายเหรอ
หันมาทางนี้
ใครจะยิ้มออกเจ้าบ้าเกือบ
รีบขว้างมารีบขว้างมาเร็วเร็วเร็ว
นะ
เฮ้ย
กูวีรา
กูบิราที่ยืนยันได้ก่อนหน้านี้มันอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอ
อาจจะเป็นเผ่าเดียวกันที่วิวัฒนาการมาอยู่บนบกก็ได้
พวกโอกากูบิราสินะ
ฮะ
ฉันจะสู้เองอาคิโตะไปหาเครื่องส่งสัญญาณ
ใจแล้ว
Ultraman Trigger Multi-Type Boot Up Zeperion
แสงแห่งความหวังที่สรรสร้างอนาคตอุลตร้าแมนทริกเกอร์
Ultraman Trigger Multi-Type.
มัวทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ
เป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม เจ็บมากไหม
<laughs>
ต้องทำให้ยิ้ม ต้องทำให้ ทุกคนยิ้ม
แม่คะ แม่คะ
มาสิมาทางนี้
อาคิโตะ
มาสิ มาเลยตามมาทางนี้ตามมา
อาคิโตะ จริงสิ
Ultraman Trigger Power Type. Boot up. Elysium.
แสงอันแข็งแกร่งที่พร้อมคว้าชัยชนะอุลตร้าแมนทริกเกอร์
Ultraman Trigger Power Type.
มาเลย มาทางนี้ อย่างนั้นล่ะ
Power Claw. Maximum Boot Up Power. Elysium Claw Impact.
ดีมากสำเร็จแล้วเย้เย้
ชนะแล้ว
ชนะแล้วเนอะ
เฮ้ย
อุลตร้าแมนทริกเกอร์เหรอ นายนี่มันฉันเลิศจริงๆยาย
เมื่อกี้นี้ขอบใจมากนะ ฉันรอดมาได้เพราะอาคิโตะเลย
นายก็ชอบสู้แบบเสี่ยงๆตามเคยนะ
ฉันจะต้องพยายาม เพื่อรอยยิ้มของทุกคน
ยูซาเล่ยังคืนชีพไม่สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
ถ้าทำให้ผู้หญิงคนนั้นทรมาน สักวันมันก็ตื่นขึ้นมาเองแหละ
ครับ ท่าทางคงจะได้เล่นไปสักพักหนึ่งละ
แล้วทริกเกอร์ล่ะเอาไง
ทริกเกอร์ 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 ข้าไม่ยอมปล่อยมันเอาไว้แบบนี้หรอก แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น ต้องทำให้มันรู้ซึ้งถึงความแค้นเมื่อ 30 ล้านปีที่แล้วซะก่อน รับรองเร้าใจสุดๆแน่
เฮ้อ
君のその手には七色に光る種が静かに眠っていて、目覚めの時を待ってる。忘れないでいて、黒い雨雲に覆われ、不安な時にもまっすぐに信じていれば太陽は君に微笑むきっと。青い空の下、夢へと走り出せ、いつの日かつぼみが花開くこと願って、キラリ輝いた雲間に隠れてる宝物探して、小さな勇気で一歩踏み出せばその先
สัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวต่อหน้ามวลมนุษย์เมื่อ 6 ปีก่อนเดดดราโก พอเห็นเดดดราโกปรากฏตัวอีกครั้งอากิโตะก็มีท่าทางแปลกๆเป็นอะไรไปเหรออากิโตะสำหรับอากิโตะเจ้านั่นมันคืออะไรกันแน่นะ อุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนต่อไปคำสัญญาของอากิโตะ สมายสมาย
カモメフラティア切り開けこの戦いを命に勇気を灯せ。